สวัสดีค่ะ วันนี้วิชานาฏศิลป์ไทยนะคะ มาพบกับครูกระแตเช่นเคยค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ให้เด็กๆ ได้ไปฝึกร้องเพลงงามแสงเดือนกัน ร้องกันได้แล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการปฏิบัติท่าประกอบเพลงงามแสงเดือนค่ะ โดยเราจะใช้ท่าสอดสร้อยมาลา ปฏิบัติท่าเหมือนกันทั้งชายและหญิงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฝึกกันเลยค่ะ วิธีฝึกปฏิบัติ โดยเริ่มจากที่มือขวานะคะ ตั้งวงบนระดับแง่ศีรษะ มือซ้ายจีบหงายระดับชายพกค่ะ จากนั้นเลื่อนมือซ้ายออกไปด้านข้าง คลายจีบออก แล้วพลิกเป็นตั้งวงบน ส่วนมือขวานะคะ ลดวงลงมาระดับชายพก จีบคว่ำแล้วพลิกข้อมือขึ้นเป็นจีบหงายค่ะ เด็กๆลองทำอีกข้างช้าๆพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เลื่อนมือขวาออกไปด้านข้าง แล้วคลายมือจีบออก เป็นท่าตั้งวง จากนั้นพลิกมือขวาเป็นตั้งวงบน มือซ้ายเลื่อนลงมาที่ชายพก จีบคว่ำแล้วพลิกข้อมือเป็นจีบหงายค่ะ เมื่อทำได้แล้ว เด็กๆลองปฏิบัติต่อเนื่องกันดูนะคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ท่านี้เรียกว่าท่าสอดสร้อยมาลานะคะ ซึ่งเราจะใช้ท่านี้รำประกอบเพลงรำวงมาตรฐาน ในเพลงงามแสงเดือนค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกกันนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าเราจะมาปฏิบัติพร้อมกับจังหวะของเท้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ